สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง SMP กับคุณครูเมธินีจันรุ่งหรือว่าคุณครูแอมเวย์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะพบกันในคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะคะคุณครูแอมเวย์จะมาพูดในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับไม่เกิน 10 กันค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1คุณครูแอมเวย์บอกว่า พ่อมีปลา8ตัว แบ่งให้เพื่อนบ้านไป2ตัว พ่อเหลือปลากี่ตัว จากโจทย์นะคะคุณครูแอมเวย์ขีดเส้นใต้สีชมพู และขีดเส้นใต้สีฟ้า มันแสดงถึงอะไรคะเด็กๆเราจะต้องมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนว่า สิ่งที่โจทย์เนี่ยกำลังบอกเราอยู่คืออะไรสิ่งที่โจทย์กำลังถามเราอยู่คืออะไร ครูเมย์ขีดเส้นใต้สีชมพูตรงคำว่าพ่อมีปลา8ตัวแบ่งให้เพื่อนบ้านไป2ตัว แสดงว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่โจทย์กำลังบอกเราอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปขีดเส้นใต้สีฟ้าตรงคำว่าพ่อเหลือปลากี่ตัวอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำลังถามเราอยู่นะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกันนะคะ เขาบอกพ่อมีปลากี่ตัวนะคะ8ตัวแล้วแบ่งไปให้เพื่อนบ้านเท่าไหร่คะ2ตัวใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นั่นก็คือ8ลบ2เท่ากับเท่าไหร่8ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆตอนแรกพ่อมีปลาอยู่8ใช่ไหมคะ แบ่งให้เพื่อนบ้านไป2ตัวเหลือเท่าไหร่คะเนี่ยนับไปพร้อมๆกัน1 2 3 4 5 6ดังนั้นนะคะข้อนี้จึงตอบว่า พ่อเหลือปลา6ตัวนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างนี้คุณวันเวบอกว่า พี่มีเค้ก6ชิ้น กินไป3ชิ้น พี่เหลือเค้กกี่ชิ้นเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเลยนะคะ ขีดเส้นใต้สีชมพูและขีดเส้นใต้สีฟ้า ขีดเส้นใต้สีชมพูมีความหมายว่าสิ่งที่โจทย์กำลังบอกเราอยู่นะคะเด็กๆบอกเราว่าพี่มีเค้กเท่านี้พี่กินไปใช่ไหมคะ ส่วนขีดเส้นใต้สีฟ้าคือสิ่งที่โจทย์กำลังถามเรากลับมาใช่ไหมคะว่าพี่เหลือเค้กอยู่กี่ชิ้นกันนะ เดี๋ยวเรามาดู พี่มีเค้กอยู่ 6 ชิ้นใช่ไหมคะ พี่กินไป 1 2 3 พี่กินไปอยู่ 3 ชิ้น เขาบอกว่าพี่เหลือเค้กกี่ชิ้น ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ 6 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ ลบใช่ไหมคะ พี่กินไปแสดงว่า เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียนรู้กันมาในเรื่องของการลบ แบบธรรมดากันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น คำตอบของข้อนี้ก็คือ พี่เหลือเค้กอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ เด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูเวนะคะ ตอบคำถามทั้งหมด 5 ข้อ ถ้าเด็กๆตอบถูกทุกข้อแสดงว่าเด็กๆเข้าใจสิ่งที่คุณครูเวสอนมาในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
หากันจนเจอ
น้องๆ มาฝึกทำโจทย์ปัญหาด้วยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาเหล่านี้กันนะคะ พ่อเลี้ยงไก่ 16 ตัว เป็นตัวผู้ 6 ตัว เป็นไก่ตัวเมียกี่ตัว จากโจทย์ข้อนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และคำตอบเท่ากับเท่าไหร่กันนะ
เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ มาเลือกตัวเลขใส่กันเลย ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 1 กับ 6ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆ ในข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 16 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไร และคำตอบที่ได้ก็คือ มีไก่ตัวเมีย 10 ตัวนั่นเองค่ะ
มาดูข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ
แม่ปลูกต้นดาวเรือง 18 ต้น ออกดอกแล้ว 9 ต้น มีต้นดาวเรืองที่ยังไม่ออกดอกกี่ต้น จากโจทย์ข้อนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และคำตอบเท่ากับเท่าไหร่กันนะ
มาดูกันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะเด็กๆ เลข 1 8 ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ 18 ลบ 9 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 9 ค่ะ เก่งมากๆเลย
ถูกต้องค่ะน้องๆ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ 18 ลบด้วย 9 เท่ากับเท่าไร และคำตอบก็คือ มีต้นดาวเรืองที่ยังไม่ออกดอก 9 ต้น
มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ
นักเรียนชายในห้องเรียน 11 คน ออกไปช่วยคุณครูเก็บขยะนอกห้องเรียน 6 คน เหลือนักเรียนชายในห้องเรียนกี่คน จากโจทย์ข้อนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และคำตอบเท่ากับเท่าไหร่กันนะ
เท่าไหร่คะ จากโจทย์ 11 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ มาดูกันนะคะ
เก่งมากค่ะน้องๆ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ 11 ลบ 6 เท่ากับเท่าไรนั่นเองค่ะ และคำตอบก็คือ เหลือนักเรียนชายในห้อง 5 คนค่ะ
มาดูข้อต่อไปค่ะ
พลอยซื้อขนมมา 13 ชิ้น แบ่งให้น้อง 8 ชิ้น พลอยเหลือขนมกี่ชิ้น จากโจทย์ข้อนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และคำตอบเท่ากับเท่าไหร่กันนะ
ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะเด็กๆ 13 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คำตอบคือ 5 ชิ้นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ 13 ลบ 8 เท่ากับเท่าไร คำตอบในข้อนี้คือ พลอยเหลือขนม 5 ชิ้น
ข้อต่อไปค่ะ
มีสมุด 15 เล่ม ใช้ไปแล้ว 8 เล่ม เหลือสมุดกี่เล่ม จากโจทย์ข้อนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และคำตอบเท่ากับเท่าไหร่กันนะ
ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะเด็กๆ มีสมุด 15 เล่ม ใช้ไปแปลว่าลบใช่ไหมคะ ลบ 8 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 7 นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ 15 ลบ 8 เท่ากับเท่าไร และคำตอบก็คือ เหลือสมุด 7 เล่มนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆทำถูกหมดทุกข้อกันแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าเด็กๆเข้าใจสิ่งที่คุณครูแอมเวย์สอนในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูแอมเวย์มีใบงานนะคะ กิจกรรมที่ 12 นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ของการลบนะคะจำนวนไม่เกิน 10 นะคะ คุณครูแอมเวย์มีโจทย์มาให้เด็กๆไปเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็หาคำตอบกันนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ แล้วมาเจอคุณครูแอมเวย์นะคะตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วย มาเจอคุณครูเวย์ตอนเปิดเทอม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ